มาดูคันนี้ครับ ของ ต่อสิงโตทองครับของเท่าแก่ ร้อยเจ็ดห้าครับคันนี้ ห้าสูบ ติดมัดจำแล้วครับคันนี้ครับ โพสต์ขายไป ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งครับ ติดมัดจำแล้ว มาดูความแรงของ ร้อยเจ็ดห้า ห้าสูบกันว่าจะแรงขนาดไหนครับ ทางก็จะประมาณนี้ครับ เส้นทางใหม่ครับเปลี่ยนทางใหม่ ว่าจะลั่นไหม จะหนักจะเต็มครับ เสียอันก็ขับแมคโครมันเคิมครับ อันนี้เท่าแก่ขับรถดำ งานหน้าฝนก็ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ก็มีเรื่อยๆ ปกติคันนี้เสีย เสียอันจะเป็นคนขับนะครับ อันเฉยๆครับชื่อเฟซเขา อันนี้ก็เท่าแก่ขับเองครับ ป๋าทอง มา ลองทางหน่อย เปลี่ยนทางใหม่ มา โอ้โห สบายครับหินทางหินเนี่ย แต่ก็จะหนืดหน่อยๆ ดูฮะ โอ้ โอ้ ลั่นลั่นลั่น ว้า โอ้ โอ้ ลื่นจะลื่นไหมตรงนั้นอ่ะ โอ้ลื่นครับ อืม ถอยก่อน ตั้งหลักตั้งหลักใหม่ก่อน ทางขึ้นลื่นครับ อ่า โอ้ โอ้ ถ้าขึ้นตรงนี้ได้พ้นมันก็ไปได้ครับโอ้ โอ้ โอ้ลั่นเลยครับ โอ้โอ้แรงจริงครับแรงจริง ไม่หมดแรงเลยเลย แม่ ใครที่ได้ไปนี่ สุดยอดจริงครับอืม เอ่อไม่ผิดหวังครับคันนี้เอา เอาไหม เอา เอาเอา เอา ไปจนได้ครับไปจนได้เอาโอ้ พลัง เจ็ดสี่ครับเอาห้าสูบโอ้ สุดยอดจริงๆเลย นี่ มาดูคันที่สองครับรถเสียแฮก นี่ ยังรอครับ มาดูทางเนินๆว่าจะ ไปได้ไหมคันที่สองอ่ะ เสียงลั่นนะครับท่อแฝดสองนะ เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับแต่ท่อนี่ดังมากเลย Jo เจ็ด อี ครับ ห้าสูบ ปั๊มสาย มาดูว่าจะลั่นไหม นี่ใส่เยอะครับ แบกงานนี้ อ่ะ ไป โอ้ สบายสบายเลยครับ เนิบเนิบ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้โอ้ เตือนเทปครับ ดังมากเลย ตามไป โอ้ ดังดังดัง นัว โอ้รถเสียแฮกดังมากเลยครับ ห้าสูบมันดังอะไรหรอ โอ้ย ดังเกิน ดังจริง ก็หนืดหนืดพอควร โอ้ยแสบแก้วหูเลย เตือนเร็บครับ อืม อันนี้คือทางเรียบแล้ว อืม หนืดโอ้ โอ้ย ตกใจหมดเลย ดังจัดมากครับคันนี้ดังดังที่สุดในทีมงานแล้วครับเนี่ย รถก็จอดรออยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญยิ่งดินด่วนด้วยครับขอบคุณมากครับ